อันนี้พริกปลูกบนดินเหนียว มันเป็นดิน ริมห้วยนะครับ ที่เขาขุดขึ้นมา ริมห้วยริมสระ ก็ใส่ปุ๋ยขี้วัว กำลังจะออกดอกเลย เป็นลูกแล้ว กำลังงามเลย พอดีฝนตกใส่พอดีเลย เดี๋ยวดูว่าจะดกแค่ไหน เดี๋ยวรอลุ้นกัน เริ่มเป็นลูกแล้ว โอ้กำลังงามเลยเขียวอ่ะ เขียวขี้งัวทั้งนั้นเลยเนี่ย